สำหรับเราอ่ะไม่ได้เกาะแนบผิวขนาดนั้น เอาจริงก็เสียดายตังค์เหมือนกัน รีวิวคุชชั่นดำโจวีน่ากันทุกคนวันนี้จะมาลอง test กันแบบว่าเตรียมผิวหน้าดีๆนี่ล้างหน้าเรียบร้อยแปะ toner pad มาดูกันว่าน้องจะอยู่ยังไง ตอนแรกได้แกะของลองเลยไปแล้ว แต่ว่าเป็นแกะของลองเลยแบบ real ๆสดๆพัสดุมาถึงก็ลองเลย วันนี้ก็จะมาเตรียมผิวอย่างดี ผิวหน้าเย็นไหนๆก็ทำรีวิวแล้วเอาคุชชั่นดำเนี่ยเทียบกับสูตรเก่าไปเลยสูตร glow กับสูตร semi matte จะแตกต่างยังไงติดตามรับชมได้ในวิดีโอนี้นะครับติดไมค์แต่ไม่เลือกไมค์โอเคไมค์กลับมาแล้ว วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบคุชชั่นดำโจวีน่าสูตรใหม่กับ semi matte สูตรเก่านะครับไหนๆก็รีวิวแล้วเปรียบเทียบกันมาเลยแล้วกันว่ามันแตกต่างกันยังไงเพิ่งแปะ toner pad เสร็จขอพักให้มันแห้งก่อน รีบเราได้มีการแกะของลองเลยไปในคลิปสั้นแล้วก็มีเพื่อนๆเห็นไปในแนวทางเดียวกันนะทุกคนแล้วก็มีเพื่อนๆทักมาว่าแบบเอ้ยมันอาจจะยังไม่เซ็ตกับผิวหรือเปล่าเขาเซ็ตกับผิวแป๊บนึงมันก็เกาะกับผิวแล้วเต้ก็เลยจะมาทดสอบคลิปยาวอีกครั้งใน YouTube ให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นคลิปยาวเลยเราจะทดสอบกันหลายๆแบบ ก็มีการใช้ toner pad ลากาดผิวหน้าตอนนี้ก็คือหลังจากใช้ toner pad ลากาดนะทุกคนเดี๋ยวเราเซ็ตตัวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาลงคุชตอนนี้สกินแคร์ก็เซ็ตบนผิวเรียบร้อยแล้วจะมาลงตัวนี้ให้ดูกัน ตัวนี้คือคุชชั่นดำโจวีน่าเผยผิวสวยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อไม่ drop เป็นคราบติดทนทั้งวันเนื้อบางเบา อันนี้คือคำเคลมที่เขาโปรยมาเขาออกมาทั้งหมด 8 เฉดสีด้วยกันเต้ใช้เป็น406เนาะกดมาแบบเดิมๆเอาไม่พลาดตอนแรกจะลอง 5 แล้วแต่แบบขอ 6 ก่อนละกัน แต่ตอนนี้อาจจะขยับไป 4 เพราะรู้สึกว่า 6 มันอาจจะเข้มบนผิวเข้มถึง 7 เลยนะทุกคน เต้ว่าใครผิวเข้มกว่าเต้เนี่ยเบอร์ 7 เลยเบอร์ 7 ได้เลย แต่ดูจะเป็นแบบ 7 แบบเป็น cool tone อะถ้า warm tone เนี่ยต้อง 6 อยู่คุชชั่นดำตัวนี้เขาเคลมมาเลยว่าเขาเป็น medium to full coverage มี glow finish duo film technology ติดทนกันน้ำกันเหงื่อมันคุ้นๆนะ duo film technology เปิดตัวมาอลังการ เปิดออกมาเต้ตกใจนิดนึงว่าพูดไปแล้วว่ากระจกมันไม่มีสติกเกอร์แปะ มันแอบงงๆนิดนึงว่า เอ๊ะ เพราะปกติคุชชั่นอะเปิดมากระจกมันต้องมีสติกเกอร์แปะใช่ป่ะพอไม่มีก็บ่นอีก ตรงที่ warm อะไม่มีที่ warm ไม่มีขรุขระเป็นเรียบๆกดเนื้อคุชชั่นออกมานี่ประมาณนึงพับดูเหมือนแบบจะกินคุชชั่นนะเพราะว่ากดออกมาเยอะแล้วมันซึมหายไปไหนหมดเต้จะกดมาแค่ปาดเดียวพอ แล้วก็ warm ไปทั่วพับมันกลืน มันกลืนหรือมันหาย อ่ะ เนี่ย ดูมีความ glow นะตัวคุชชั่นนะแปะลงไปรู้เลยว่าอันนี้แหละไม่เหมือนเดิม คือตัว finish ที่ได้หลังแปะคุชชั่นก็ยังมีความ glow บนผิว กดมาครั้งเดียวน่าจะเกลี่ยได้ทั่วหน้าแต่เราเกลี่ยแค่ครึ่งหน้าพอ มองในกระจกได้แอบรู้สึกว่าอันเนี้ยมันสว่างกว่านิดนึงไม่เป็นไรอยู่ในการรับได้ก็กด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 แล้วก็ปัญหาที่เต้พบเลยว่าน้องไม่เกาะจมูกอะกดกดหลายรอบแล้วมันไม่ติดต้องบอกว่าตัวคุชชั่นสูตรเก่าอะแล้วก็รีวิวแล้วก็ชอบแล้วรีวิวแบบแสนแตกเลยอะรีวิวอะไรปังทุกทีเพราะว่าของเขาดีอยู่แล้ว พอเราบอกว่าเอ้ยใช้แล้วชอบแล้วใช้แล้วดีใช้แล้วจึ้งอะไรเงี้ยยอดวิวมันก็แตกแตนอ่ะอันนี้คือผิวหน้าที่ลงทันทีเห็นปะมันจะมีความ glow นิดนึงมันไม่ติดจมูกแต่ว่าตอนเนี้ยเออมันดีขึ้นแล้ว หรือว่าผิวหน้าเราเย็นก็ไม่รู้แปะ toner pad ก่อนแต่งหน้าก็คือมันได้เห็นผลจริงๆนะผิวหน้าจะมีความ glow ขึ้นมาเห็นระหว่างรอน้องเขาเซ็ตตัวเราจะไปลง semi matte รุ่นเก่าเต้ก็ใช้เป็นเบอร์ 6 เหมือนกันตัวฟองน้ำมันแอบรู้สึกต่างนะหรือว่าอันนี้มันนานแล้วก็ไม่รู้ส่วนรุ่นเก่าเนี่ยจะมีความส้มกว่า warm กว่า อันนี้ติดเหลืองน้อยกว่าเบอร์ 6สุด glow มันดูติดส้มน้อยกว่าพอปาดลงไปเห็นเลยว่า รุ่นเก่าอ่ะมันติดส้ม แล้วก็ finish ค่อนข้างชัดเจนคือ รุ่นเก่าลงบนผิวแล้วมันจะ matte ไม่ได้มีความ glow ฉ่ำแต่สิ่งที่เห็นเลยคือความติดส้มเห็นปะหน้ามันส้มข้างหนึ่งรุ่นเก่าคือลงบนผิวแล้ว matte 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 ส้มกว่าจริงๆ matte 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 วันนี้เดี๋ยวจะทดสอบแบบไม่เซ็ตแป้งแล้วกันเดี๋ยวจะปล่อยหน้าอย่างเงี้ยทั้งวันมาดูกันว่าจะอยู่ได้กี่นานก็ 5 นาทีผ่านไปแล้ว finish หลังลงที่ได้ก็คือนี่ด้านนี้จะมีความ glow กว่า อันนี้จะ matte กว่านิดนึงเป็น semi matte และอันนี้คือความแตกต่างก็คือมีเรื่อง finish แล้วก็เรื่องสีเนาะที่เบอร์ 6 เหมือนกัน ฝั่งนู้นเก่าจะติดส้มกว่านิดนึง อันนี้ก็จะติดส้มน้อยลง และอันนี้ก็คือ finish กล้องหลังนะทุกคน กล้องหลัง iPhone 17 Pro คุชชั่นดำโจวีน่าสูตร glow เป็นไง มันจะมีความ glow เล่นแสงมากกว่า semi matte รุ่นเก่า รุ่นเก่าก็จะแบบออกแนว semi matte อะไม่ได้ glow จนเกินไปอะถ้าเทียบกัน 2 ด้าน รุ่นใหม่จะ glow กว่า <laughs> เขาเป็นสูตร glow ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมว่ารุ่นเก่ามันจะแอบติดส้มมากกว่า แต่ว่ารุ่นใหม่ติดส้มน้อยกว่า มีความเป็น neutral มากขึ้น แต่ก็ยังเป็น warm tone อยู่นะทุกคน เพราะก็แอบรู้สึกว่าหน้ามันเหลืองขึ้น ใครดูในคลิปสั้นนะเขาจะบอกว่าเต้ไม่ทิ้งให้เซ็ตตัวอะไรเงี้ย ขออนุญาตเป่าให้มันแห้งเลย เราได้เซ็ตตัวพร้อมๆกัน เดี๋ยวเต้ตัดคลิปสั้นให้ดูในนี้ว่าเต้รีวิวว่าเป็นยังไงบ้างในแกะของลองเลย มันยังไม่เซ็ตกับผิวเลยลงไป7นาทีคือไม่ชอบเลย ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมปะพับกิน cushion แต่ว่า finish มันไม่ได้ต่างจากเดิมมากอะมันไม่เกาะจมูกดีซีเต้อะทุกคน รู้สึกว่ามันไม่เซ็ตบนผิวมันไม่เกาะผิวอะมันลอยแล้วมันปาดแล้วมันหลุดเลย รีวิวคุชชั่นดำของโจวีน่าฉบับคนซื้อเองกดตั้งแต่ตะกร้าเปิดมาส่งเมื่อกี้เลยกูไม่รู้ขนส่งบนอะไรอยู่ตั้งนานเทียบให้ดูเลยแล้วกันคุชชั่นดำในตำนานฉบับคนซื้อเองแบบไม่ได้ส่งให้ และนี่คือคุชชั่นดำของโจวีน่าทุกคนจะเทียบไปเลยกับสูตรเก่าว่าสูตรเก่ามันจึ้งอยู่แล้ว สูตรใหม่มันดีกว่ายังไง หรือว่าเหมือนเดิม คือแบบไม่ชอบเลยที่ตลับฉันแปลกใจเหมือนคนแปลกใจกับคนไทย ตลับมันเหมือนผ่านการใช้งานมาแล้วไม่มีสติกเกอร์ที่กระจกปกติทุกแบรนด์ต้องมีสติกเกอร์ที่กระจกพับดีขึ้นเป็นสีดำเป็นมุมแหลมที่ warm cushion ไม่มีขรุขระตั้งแต่เปิดคลิปมาคือด่าหมดเลยกับ JOVINA ซึ่งเต้ใช้เป็นเบอร์เดิมคือเบอร์ 06 คนไทยก็แปลกเนาะเหมือนแบบเวลารีวิวข้อเสียอะไรเงี้ยชอบมาก ยอดวิวดี engage ดีแต่แบรนด์ไม่ชอบ เฮ้ยเนื้อคุชชั่นเบามากฉ่ำๆนี่แตะ warm อันนี้คือคุชชั่นเบอร์ 06 สีก็เหมือนจะเหมือนเดิมนะก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เดี๋ยวเราจะลงหนาๆบอกว่าสูตรเก่าเขาดีอยู่แล้ว แต่ที่ทำขึ้นมาใหม่เพราะว่าคนเราไม่ได้ชอบลุคเดิมๆตลอดเวลา คุณพี่ช้าไปปะเขา glow ฉ่ำกันทั่วประเทศ คุณพี่เพิ่งออกมาประมาณ 3-4 ปี อ๋อ finish ที่ได้นี่จะเป็น glow มันก็เหมือนในคุชชั่นตลับเก่าปะ glow ฉ่ำสวย แต่เขาเคลมว่าของเขาเนี่ยเป็น glow ฉ่ำสวยที่ติดทนคุมมัน เรามา test กันไปเลย ให้มันจบใครอยากต่อก็ตามไว้ เดี๋ยวจะลงคลิปนี้ก่อน wear test ก็คือต่อจากคลิปนี้เลยดีซีเต้ซื้ออะไรวันนี้ดีซีเต้ซื้อคุชชั่นดำของโจวีน่าที่รู้สึกว่าเหมือนเดิม เวลาเปิดคลิปเนี่ยไม่ชอบไว้ก่อน ไม่ชอบเพื่อดึงคนดูไว้ก่อน คือถ้าเปิดแบบเปิดคลิปมาแล้วชอบเนี่ยคนไม่หยุดดู ใครจะหาว่าไม่จริงนะมันคือเรื่องจริง มันต้องเปิดคลิปให้ดึงดูดคนดูไปก่อน ไม่ชอบเลยเนื้อมันแบบเยิ้มมาก ออกเป็นคุชชั่นเนื้อ glow แตะจมูกหลายรอบไปเนี่ยมันลอยออกมาไม่ติดที่จมูกสักที ผิวที่จะต้องลงอ่ะห้าม glow มาก่อนให้คุชชั่นมันหลุดที่จมูกแปะเน้นๆแตะซ้ำๆๆๆๆมันหายไปไหน โอเค อันนี้ก็เป็นแกะของลองเลย เดี๋ยวจะพยายามใช้ให้ดูครับจมูกกดเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ จะได้ใช้ไหมเนี่ย แล้วที่ลงไปบนผิวนี่มันเซ็ตหรือว่ามันเกาะมันลอย มันหลุด โอเค เดี๋ยวให้เวลาเซตตัวแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมา ระหว่างรอน้องเซตตัวเดี๋ยวเราจะเทียบกับสูตรเก่าให้ ซึ่งสูตรเก่าก็ใกล้จะหมดแล้ว รีวิวไปแตกแตนมากๆ เหมือนจะเข้มกว่า เหมือนสูตรเก่าเบอร์ 6 จะแอบส้มกว่าเห็นปะไม่ได้โกหกนะ แล้วเราจะลง wear test กันแบบว่า อ๋อ เริ่มเห็นแล้วว่าสูตรเก่าอะรู้แล้วว่าต่างไง ส้มกว่า อันนี้คือกล้องหน้า iPhone 17 Pro ที่ชัดที่สุดในบรรดามือถือนะตอนนี้คะแนนกล้องหน้าดีที่สุด ขออภัย JOVINA ด้วยที่อาจจะรีวิวไม่ค่อยตรงตามคนอื่น เพราะว่ามันใช้กับผิวเรามันได้แบบต่างอยู่ อันนี้มีความฉ่ำ glow แล้วเนี้ยคือแบบ matte ปาดแล้วหลุดไหมไม่หลุด ไม่หลุด เพิ่งลงปาดไม่หลุด แต่นี่ลงไปสักพักหนึ่งปาดหลุด ก็จะมาดูกันว่าการติดทนเขาเนี่ยมันจึ้งแค่ไหน ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างอะไรกันมาก อันนี้คือ 406 ของคุชชั่นดำนะทุกคน glow อันนี้คือ 06 เวอร์ชันเก่า อย่าเลือกขายนะ เพราะรู้สึกว่าอันนี้เซตตัวกับผิวได้ดี อันนี้ใช้ครั้งแรกก็ ไป อันนี้ก็คือผิวเรารีวิวทุกคน สุดท้ายแล้วใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ เราก็รีวิวเร็วๆเหมือนเดิม เพราะว่าเราเสียเงินซื้อมาแล้วดีซีเต้ซื้ออะไร วันนี้ดีซีเต้ซื้อคุชชั่นดำที่ หลุดสักพักหนึ่งแล้วนะ ประมาณ 3 นาที ไม่เกาะผิวอะ แล้วมันจะติดทน อันนี้เพิ่งลง ปั้ง เห็นปะยังไม่หลุดดูจะต้องพูดอะไร ก็ภาพมาตัดสินไปแล้ว เดี๋ยวเต้จะมา wear test ต่อว่า finish ที่ได้ตั้งแต่เปิดคลิปมาคือ <laughs> ทัวร์ลงหมดแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูว่านางจะติดทนหรือว่าอะไรยังไงตอนนี้เวลาประมาณ จากการปาดเมื่อกี้ก็รู้เลยว่าผิวไม่ได้เซ็ตบนผิวไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างอัปเดตผิวทุกคนตอนนี้เวลา5:30แล้วผ่านไป 3 4 5 3 ชั่วโมงผ่านไป ก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนคุชชั่นดำโจวีน่าคุชชั่นสูตรเก่า ถ้าเต้ไม่บอกว่าใช้คุชชั่นสูตรไหนข้างไหนแล้วเพื่อนๆดูออกไหมว่าข้างไหนไปข้างไหนเต้ว่าสูตร semi matte อะเริ่ม glow เป็นคุชชั่น glow แล้วส่วนคุชชั่น glow เนี่ยก็จะกลมกลืนกับ semi matte ผิวเรารีวิวทุกคนสองข้างเนี่ยมันเหมือนกันมากเลยตอนนี้มันแยกไม่ออกว่าด้านไหนเป็นด้านไหนตอนลงคุชชั่นดำใหม่ๆคือ glow ฉ่ำลอยตะโกนมาเลย semi matte ก็คือมีความ matte กว่านิดนึงแต่พอทิ้งบนหน้าเต้ทั้งหมด 3 ชั่วโมงทุกคนอ่ะไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างจาก semi matte เลยเพราะว่า semi matte ก็คุมมันประมาณนึงแต่พอทิ้งระยะเวลาไว้ความมันบนผิวเราอะมันเท่ากันรายนี้ก็คือรีวิวเรียลๆจากการทดสอบคุชชั่นตลับดำสูตรใหม่สูตร glow แล้วก็ semi matte สูตรเก่านะทุกคนก็ประมาณนี้ คือถ่ายด้วยกล้องหลัง iPhone 17 Pro ด้วยนะทุกคน no filter เป็นกล้องสดถูกใจไหมจ๊ะ เดี๋ยวมาดูซิว่ามันหลุดหรือเปล่า ยังไม่เซ็ตกับผิวเลย ปาดปุ๊บหลุดปั๊บ semi matte หลุดมาประมาณนึง แต่ให้เพื่อนๆดูในกล้องว่ามันหลุดติดผิวมากน้อยแค่ไหนทุกคนการปาดเมื่อกี้ก็คือรู้เลยว่าไม่ได้เซ็ตติดผิว
กลายเป็นว่าตอนนี้งงแหละว่าจะถ่ายกล้องหน้าหรือกล้องหลังแต่เก็บกล้องหลังให้ดูก่อนก็ได้อะ อันนี้คือ finish ที่ได้นะทุกคนตอนประมาณ 11 โมง อันนี้คือคุชชั่นดำโจวีน่าและอันนี้คือคุชชั่น semi matte ได้ชัดเลยว่าคุชชั่นดำสูตรใหม่จะติดส้มน้อยกว่า สูตรเก่าจะติดส้มมากกว่า น่าจะลดความเหลืองอะมีความ neutral มากขึ้น ไม่รู้ว่าคำว่าลดความเหลืองคือลดความส้มหรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่าฝั่งเนี้ยส้มกว่าด้านนี้ อัปเดตหน้า 1 ชั่วโมงผ่านไปทุกคนสองข้างยังแตกต่างกันอยู่หรือเปล่า อันนี้คุชชั่นดำนะ สูตรฉ่ำ glow อันนี้เป็น semi matte นะสูตรเก่า ประเด็นคือจะถ่ายกล้องหน้าเพราะว่ามันเป็นเซ็นเซอร์กล้องใหม่แต่แบบพอถ่ายกล้องหลังอ่ะมันเห็นเลยว่าภาพมันคมชัดกว่าแล้วแบบเพื่อนๆจะได้ประโยชน์มากกว่ากล้องหน้าก็เดี๋ยวเก็บฟุตกล้องหน้าสลับกล้องหลังละกันและนี่คือการถ่ายไม่มีมอนิเตอร์มองเลนส์แต่เพียงผู้เดียวอ่ะค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวมันก็ชินคุชชั่นดำโจวีน่าทุกคนเรื่องการ drop เนี่ยได้รู้สึกว่าน้องเขา drop นิดนึงอ่ะให้เลือกสีที่แบบสว่างกับผิวนิดนึงแต่ว่าถ้าได้พอดีผิวอ่ะมันก็จะมีความ drop นิดนึงตอนแรกเต้ลงอ่ะเบอร์06อ่ะมันค่อนข้างพอดีกับผิวทุกคนแต่เนี่ยผ่านไปประมาณชั่วโมงจะ2ชั่วโมงแล้วใครกลัวคุชชั่นโจวีน่า drop นะทุกคนก็ให้เลือกแบบที่มันสว่างกับผิวนิดนึงพอหลังจากเขาเซ็ตตัวหลังจากเขา drop แล้วก็จะพอดีมันอยู่เท่าเดิมเลยนะตอนนี้เต้กลับมาอัปเดตครับผ่านไป4ชั่วโมงแล้วผิวหน้าเต้ก็จะได้ประมาณนี้ฝั่งนี้ก็เป็นคุชชั่นดำแล้วก็นี่คุชชั่นรุ่นเก่าทีนี้ตอนนี้คือผ่านไป 4-5 ชั่วโมงอะเหมือนกันเดะเลยฝั่ง semi matte เยิ้ม glow บอกก่อนว่าผลลัพธ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละบุคคลแล้วก็เราอะเป็นการ test แบบวันนี้ใช้ toner pad 1แผ่นจมูกที่มันหลุดอะมันดีขึ้นนะทุกคนเพราะผิวเรามันเตรียมพร้อมให้ดีคลิปแรกที่เต้ทดสอบไปคือการแกะของลองเลยก็คือหน้ามีมอยเจอไรเซอร์อะไรเรียบร้อยแล้วก็แปะคุชชั่นทับไปวันนี้เนี่ยมีการเตรียมผิวที่ดีขึ้นคือใช้ toner pad แล้วไม่ได้ใช้มอยเจอไรเซอร์ไม่ได้ทาเลยใช้ toner pad เสร็จก็ลงตัวคุชชั่นนี้ finish วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ถือว่าดีขึ้นโอเคขึ้นแล้วก็ใช้ให้น้อยลงแปะแปะวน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  tap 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 แล้วก็ทิ้งไว้ให้เสร็จตัว แล้วก็การที่เต้ปาดให้ดูอ่ะเพราะว่าเต้เห็นมันไม่ติดจมูกเต้เลยปาดให้ดูเหมือนแบบผ่านไป3ชั่วโมงก็เลยปาดให้ดูใช้ชีวิตปกติไม่มีใครมานั่งปาดคุชชั่นหรอกเพราะว่ามันก็มีคุชชั่นตัวหนึ่งที่แบบเหมือนจะลอยๆบนผิวมันไม่ติดผิวแต่จริงๆมันติดทนและเต้เชื่อว่าคุชชั่นโจวีน่าก็เป็นแบบนั้นคลิปนี้ก็จะมาดูว่าคุชชั่นโจวีน่า drop ไหมต้องเช็ดหน้าให้ดูอีกรอบเริ่มงงเพราะว่า finish ตอนนี้มันเหมือนกันก็เลยงงว่าเอ๊ะคุชชั่นไหนเป็นด้านไหนเดี๋ยวเราจะเช็ดคุชชั่นฝั่ง semi matte ออก ใช่ป่าวะ เออใช่เดี๋ยวเถอะใครอยากให้ wear test แบบว่าการไปออกกำลังกายจัดเต็มอะไรเงี้ยคอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวทำนี่อันนี้คือหน้าสดและอีลิแคร์ดีมากตั้งมาตรฐานได้ดีมากทำให้ฉันไม่อยากใช้สำลียี่ห้ออื่นเลยตอนแรกว่าจะถ่ายกล้องหน้าให้ดูแต่สลับกล้องหลังหลัง iPhone 17 มันชัดมากอะมันเหมือนใช้กล้องเลยอะเราก็เลยแบบสงสัยก็ต้องกลับมาถ่ายกล้องหลังแล้วก็ใช้กระจกสะท้อนกระจกอะใช้กระจกสะท้อนเอาอันนี้คือหน้าสดนะทุกคน cleansing e l i c a r e โอเคตอนนี้ก็ clean หน้าซับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงคุชชั่นกันให้ดูว่าผ่านไป5ชั่วโมงเนี่ยนาง drop ลงเยอะหรือเปล่ามา คราวนี้เราก็จะลงให้ดูว่านิดเดียวจริงๆนี่แตะขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวนะนิดเดียวจริงๆนะอันนี้ให้ดูเลยนะเพราะก่อนหน้านี้คือตัดทิ้งไม่ได้ให้ดูว่าแปะนิดเดียวก็จะมีแบบเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าใช้นิดเดียวใช้นิดเดียวใช้เยอะไปจริงๆใช้นิดเดียว แต่ว่าตัดทิ้งไม่ได้ปาดทิ้งให้ดูว่าเราปาดทิ้งดูไม่เชื่อต้องขนมาให้ดูทั้งหมดคราวนี้ก็คือไม่ตัดนะตรงเนี้ยให้ดูกันไปเต็มๆปึ้งปึ้ง ปึ้ง คุชชั่นอยู่ในพับจริงๆฉันก็พูดไปเรื่อยที่แบบว่าพับมันกินคุชชั่นอะไรเงี้ยพูดให้พวกเธอสะดุดแต่จริงๆรู้อยู่ <laughs> ทุกคนสะดุดหมด แล้วก็กดขึ้นมารอบเดียวคือแปะได้ทั่ว ไม่ชี้นำแล้วกันไม่พูดแล้วว่ามัน drop เยอะหรือไม่เยอะ ให้ดูวิดีโอกันไปพูดมากเดี๋ยวเธอก็เข้าใจผิดกันไปหมด นี่คือผิวหน้าที่ลงทันทีด้านนี้ และอันนี้คือผิวหน้าที่ผ่านไปแล้ว 5 ชั่วโมง ต้องปาดให้ดูปะผ่านไปแล้ว 5 ชั่วโมงนะ ยังไม่เซ็ตกับผิวก็ แต่ก็ต้องบอกนะทุกคน คุชชั่น glow มันเป็นแบบนี้ปกติ แล้วไม่มีใครมานั่งปาดแบบนี้ให้ดูเพราะว่าแค่รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ติดจมูกลองปาดสิเอาปาดแล้วหลุดจบเลย และนี่คือผ่านไป 5 ชั่วโมง ก็ มันชีวิตจริงมันไม่มีใครมานั่งปาดหรอก ฉันก็ไม่ปาด แต่จะปาดเพราะว่ามันเคยไม่ติดจมูกก็เลยลองปาดดู ตบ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 ซับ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  drop ไม่ drop คอมเมนต์มา แล้วอันนี้ลงให้ดูสดๆดำโจวีน่าสรุปสั้นๆคืออึดถึกทนสำหรับเราอ่ะไม่ได้เกาะแนบผิวขนาดนั้น แต่ถ้าไม่ไปยุ่งกับมันอ่ะ นางติดทนนะ 4-5 ชั่วโมงคือเอาอยู่ ผิวหน้าเริ่มมันมันแต่เอาอยู่มันเหมือนคุชชั่นตัวหนึ่งที่เต้เคยรีวิวไว้ว่ามันดูเหมือนจะไม่เซ็ตบนผิว แต่เอาพอเข้าจริง ๆ แล้วอ่ะพอลา test แล้วอ่ะมันเกาะติดผิวตั้งแต่เช้าจนเย็นจริงๆนะมันเป็นแค่ความรู้สึกที่มันจะไม่เกาะผิวแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะพอทดสอบจริง ๆ จังๆอ่ะนางอึดถึกทนติดตั้งแต่เช้าจนเย็นเรื่อง drop ก็ test ให้ดูแล้ว เรื่องคุมมันก็มันก็เป็นคุชชั่น glow นะจะให้แบบมันคุมมันเท่าตัวนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่แปลกที่ตัวนี้ลงไว้ระยะเวลาเท่ากัน 4-5 ชั่วโมง finish หลังลงคือเหมือนกันซึ่งเป็นคนชอบคุชชั่น glow มาก ใช้ finish glow คือแบบผิวสวยมาก แต่เต้ต้องเสริมด้วยแป้งฝุ่นหรือว่า setting spray เพิ่มเติมเต้ไม่สามารถใช้คุชชั่น glow ตัวเดียวเดียวๆอยู่ได้ ผิวเต้เป็นคนผิวปกติ ผิวปกติ ไม่ได้แห้ง ไม่ได้มัน ผิวปกติเลย ชอบผิว glow กันแดด glow รองพื้น glow ชอบหมด ไม่ชอบอะไรที่ matte อันนี้ก็ถือว่าเป็นคุชชั่นตัวหนึ่งที่เต้ชอบนะครับ มันให้ finish ผิวที่แบบ glow ฉ่ำสวย แต่ว่าถ้าอยากให้มันใช้แบบรอดในชีวิตประจำวันจริงๆ ก็ต้องเซตแป้ง setting spray ต้องมา แป้งต้องเข้า แต่อาจจะไม่ได้กดแป้งจนแบบ crack อะไม่ได้ใช้คุชชั่น glow แล้วก็เซตแป้งให้มัน matte ก็ใช้แป้ง touch ๆเบาๆก็จะดีขึ้นนะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าสอบคุชชั่นเนี่ยเต้ก็จะทดสอบคุชชั่นตัวเดียวเดียวๆนะครับเพื่อรีดประสิทธิภาพของคุชชั่นเนี่ยว่ามันตรงตามเคลมไหมว่ามันใช้กับผิวเราเป็นยังไงบ้างเต้ไม่ได้พูดนะว่าคุชชั่นดำมันไม่ดีอย่าไปซื้ออะพวกเธอไปลองก่อน เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละบุคคลแล้วก็วิธีการใช้แต่ละคนก็ต้องปรับวิธีการใช้ให้เข้ากับผิวตัวเองให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วมันใช้แล้วไม่โอเคแล้วก็เสียดายตังค์เหมือนกัน เพราะว่าซื้อเอง ไม่ได้มีผลได้ผลเสียอะไรกับแบรนด์ตัวเองไม่ได้ทำคุชชั่นขาย ไม่ได้จะทำคลิปออกมาโจมตีแบรนด์แล้วแบบให้แบรนด์เสียหาย ซึ่งฉันขายคุชชั่นเหรอฉันไม่ได้ขาย เป็นแค่คนซื้อเองมารีวิวเรียลๆให้ดูขอความเป็นธรรมให้กับคุชชั่นดำโจวีน่าและที่เต้พูดมาทั้งหมดนี้ทุกคนไม่ต้องเชื่อไปซื้อไปลองได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์บอกต่อกันใครใช้แล้วเป็นเหมือนเต้ก็คอมเมนต์คุยกันใครใช้แล้วไม่เป็นเหมือนเต้ก็คอมเมนต์คุยกันได้จะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วยังไงเจอกันใหม่เดี๋ยวหน้านะครับบ๊ายบาย
Big big butt, big big butt, butt, big big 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 butt, big butt, two, big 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 butt, big big butt, butt, big big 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 butt, big butt, two, big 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 butt, big.